นี่ปลาหลาดค่ะ แล้วก็อยู่ในถังอีกเนาะ ในอุปกรณ์พวกนี่ยังไง
เรียน
กี่เดือน เออ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเบิ่งว่า เบ็ดอีหยังเนี่ยเบ็ดฝรั่งแต่เขาเอิ้นเบ็ดอะไร เบ็ดลอก
นี่
ฮะ
ตอกกินนี่
เออ กับ นี่เบิ่งกับเบ็ดคัน นั่นเนี่ยกับพวกกับฟิว ใครจะมากกว่ากัน เรามาดูกันอ่าโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เล่นปลากระโดด
ปลาอะไร
ปลาขาว
เนี่ย
ปลาแล้วปลาขาว
กระโดดตรงไหนตัน
พอดูด้วยเดี๋ยวนะกระโดด
เนี่ย
ไม่ได้ขานั่นพี่ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วแล้ว
โน่นน่ะเด้มันกระโดดเลยเด้นั่นแต่นั่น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 
ฮะ นั่นตั้งแต่สอง
อุ้ยปลากระโดดโอ้
ปลาอะไร
เอาย้อมายกได้บ่วะ เฮ้
ไม่ติดมันจะติดหินไหมล่ะ
มันมีหินไหมฮะ
มี
ใช่เนอะ นั่นนั่นน่ะอู้ดูเถอะปลากระโดด นั่น ฟิว
ส่งแบบ
กลับไปเอายอให้ดู
ส่งน้ำก็พัดหายไปละ
เออตรงพ่อมนั่นนะ
วันที่น้ำแรงๆนั่นน่ะ
ปลาขาวเฮ้ยแม่ไปเอายอมายกซะก่อนนะ
พี่เจมเลยตรงนู้นก็กระโดด
นนนนนนโอ้โอ้โว้โว้ ปลากระโดด
ไม่น่าจะมีอะไร
โอ้
กระโดดอย่างดีอ่ะ
โอ้ดูปลากระโดด
ตาได้ โยกโยกยังไงได้ไหม
นั่นเนี่ยสนใจยอหลายกว่านะนี่น่ะดูน่ะดูสิดูปลากระโดดตัว
ยังไม่ได้ตัวละ
โอ้โอ้ปลากระโดดแค่แค่ มันจะตกใจเขาว่าเนี่ยฟิวปลา
ไม่ตัวเจ๋ง
ปกติฟิวนั่งตกมันก็กระโดดอย่างงี้น่ะเนี่ยโอ้
ครับ
ครู ครูไหนดูดิโอ้พาได้หนึ่งแต้มแล้วครับอย่างนี้ปลาปลาลาดหรือปลากระทิงนั่นเอง
แต้มปลาหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
เออนำโด่งนั่นเลยไปแล้ว ตัวเล็กเอาเป็นปล่อย เร็ว นี่เขาวางเบ็ดปลาลาด ปลาตรงนู้นก็กระโดดดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวยอต้องมาหืม เอาตาหนึ่งหนึ่งแต้มยกขึ้นดู โอ้ยกเอาปด ถ้าตัวน้อยหลายก็ปล่อยเด้อ ดูคันนี้กระตุกใหญ่เลยจะอยู่ไหม มันอยู่หรือมันไปไหน <laughs> อึดอึด ฟิลมันติดหินหรือมันอะไรนี่ น่าจะติดหินแล้ว น่าจะดึงแล้วแหละเราลองดึงมันดิอึ๊บโอ้ยฮ่า เออดึงแรง ตัวมันเล็กเนี่ย ตัวมันเล็กก็ปล่อยซะ เด็กน้อยนี่ปล่อยไปหลายตัวแล้วนะเนี่ยหมานแท้ ปล่อยสองสามตัวแล้วตัวมันน้อยโพด
เอ๊ะกับคนที่หน่อย
ภูผาได้อีกแล้ว
เล่นเอาไหม เอาไหม
เอาไว้ นี่เราก็ได้เหมือนกัน ปลากระทิงตัวแรกของเรา อ๋อกับฟิวไหนดูซิ มานแท้เด็กน้อยมั้งนี่
ลงปลานั่นไม่กินลง
นั่นน่ะมาอีกแล้วกับฟิว เอาปลดมันลูก โอ้ยฟิวตัวโต ตัวใหญ่เถอะว้าใครจะปลดให้ทีเหนียว มาเดี๋ยวนี้ปลดให้ โอ้ปลาลาตัวใหญ่มาก โอเคมาปลดดูเอา
อุ้ยลุดลุด ยังอยู่ยังอยู่
มาก โอเค มากระตุกไปยังฟิว อยู่ไหม อยู่เย้ฟิวได้ก็ได้ตัวใหญ่ <laughs> ฟิวได้ก็ได้ตัวใหญ่เหมือนกัน ตัวใหญ่เริ่มมาแล้วตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว โอ้ยของกัปตันกินลึกเลยเหรอเดี๋ยวแม่ดูให้เดี๋ยวแม่ดูให้เดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวแม่ปลดตัวใหญ่กันเด้อ
ไปละ
เดี๋ยวโย โว้โว้เดี๋ยวรุดอีกเดี๋ยวแม่ปลดก่อนโอเค
พอยัง
พอ อันนี้เราเรา มันตัวมันเล็กเกินเนาะเราเราปล่อยมัน ถ้ามันตัวเล็กมากเราก็จะปล่อยมันไป เขาบอกแล้ว
ไป ว้าว
ตัวใหญ่ มาเดี๋ยวแม่ไปปลดกัน ถ่ายซ้ำมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ่ะ ตัว ตัวตัวใหญ่ตัวที่สอง เย้เห็นไหม
เห็น
โอเคแต่ถ่ายตอน วันนี้ได้จักแต้ม ได้ยังวันนี้
ได้แล้ว
ตัวน้อยอ่ะ ปล่อยบ่ บ่ได้ปล่อยบ่ โอเค อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอยู่ไหม อันนี้ตัวเล็กตัวใหญ่อ้ายหลุด <laughs> ใหญ่เหมือนกัน เอ้ยได้ไง อันนี้น้ำพัดหรือว่า หรือปลามันตอด ดุกดิกดุกดิกอยู่ ก้อนหินดุกดิกดุกดิกเลย เฮ้ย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  ไปแล้ว เหมือนจะติดหินเฮ้ ติดหินแล้วหลุดแล้วเอ้ย หลุดเฮ้ยอันไหนอันนี้เหรอ <laughs> เฮ้ยปลาปลาอะไรอ่ะปลากดอืม เอาเดี๋ยวไปบด เอา อันนี้ติดไหมนี่หรืออะไรนี่ เออยังว่าติดปลา พึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเอาอันนี้ไปปลดก่อน ปลากดปลากดปลาขยงเถอะไป ตัวมันน้อยเกินเขาเดี๋ยวเขาปล่อยมัน ไป
เบ็ดติดมัด
ดูตัวใหญ่อีกแล้ว มันมันไป โอ้ ตอนนี้ฝีมือภูผาเบ็ดฮักเลยเนี่ย เบ็ดฮักเลย เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาไตคู่ถังไว้เลย โอ้กัปตันก็ได้กัปตันก็ได้โอเค โอ้ยวันนี้หมานเท กาฟิลได้อีกแล้วไปปลด กัปตันกับปลดอยู่เอาปลดได้ไหม ดูของนาเน็ต ปลาตัวนี้ตัวน้อยแท้ๆล่ะ เบิดละเงีย ไปเติมเหยื่อแป๊บ โหมาอีกแล้วโห ปลด อะไร
ซ้ายไม่ใช่
นี่ ไม่ใช่เบ็ด โอ้ยเห็นฟอง
รถติด
ไหน
ได้
ตัวนี้แหละที่มันไอ้นี่อยู่
โอ้ กิโล กิโลใหญ่มาก เออ นี่มันไม่ตรงนี้มันไม่แรง ว้าว ยังไง ไม่กิโลเอาละ ไม่ตายละเนี่ย ตายคืนละ
กระตุกกระตุกใหญ่เลย
เที่ยวไปตั้งไว้
เนี่ย เลิกกระตุกเหรอ อยู่ไหมฟิว อยู่ไหมก้าวะ อยู่ให้อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ในหิน <laughs> อยู่ในหินเด้
อยู่ไหม
แน่เห็นไหม <laughs> วันนี้เราสรุปกัน โอ้หมานปลาหลาดอยู่จ้าในฟิว ยกขึ้นสูงๆไปเลยดูตัวทั้งปลาทั้งปลาหลาดตัวใหญ่ทั้ง เอียน นี่ปลาหลาดค่ะแล้วก็อยู่ในถังอีกเนาะ
โอ้ยผักปลากัดเกียบบอม
มื่อนี้ก็หมานอยู่ โอเคสนุกสนานแล้วก็เขาก็ได้ปลาไป ผัดเผ็ดย่างแซ่บนะคะเนาะ นี่เด้อบรรยากาศแถวบ้านเขานี่แหละ
แม่ปลากินเหยื่อ
วังย่างหมูจ้า
ขอหน่อยขอหน่อย